กลับเข้าสู่เช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ กับประเด็นที่เราต้องติดตามการเรื่องราวของทะเลไทย ทะเลใต้เนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นที่ท่องเที่ยวที่สวยงามนะคะ คนนิยมไปท่องเที่ยวมากมาย แต่หลังจากมีการโพสต์ภาพนี้ลงบนโลกโซเชียลนะคะ เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆ เพราะเขาบอกว่าเห็นสวยใสแบบนี้ข้างล่างไม่เหลืออะไรเลยนะครับ เป็นสุสานที่เงียบเชียบ ภาพของเกาะตาชัยนะคะ ที่เขาบอกว่าตอนนี้ข้างล่างเนี่ยปะการังได้ตายไปหมดแล้วดังภาพที่เห็นนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตหลงเหลืออยู่นะคะ โดยภาพนี้ค่ะผู้ใช้งาน Facebook ที่ใช้ชื่อว่าวรัน RBJ สวนโนนะคะ ก็โพสต์ข้อความพร้อมภาพบอกว่าน้ำห้องน้ำ น้ำล้างจานทำกับข้าว น้ำชำระล้างครัว น้ำมันสารปนเปื้อน น้ำมันเรือ เกาะตาชัยในขอบเขตการรับนักท่องเที่ยวได้ไม่เกินวันละ 60 คน ทุกวันนี้น่าจะ 800 ถึง 1,200 คนต่อวัน และที่เจ็บคือรายได้จากการเข้าอุทยานที่ประเทศได้รับคือ 60 คน ตามที่แผนแม่บทได้บอกไว้ ที่เหลือไปไหนไม่รู้ปีหนึ่งหลายร้อยล้านนะคะ
มีการบอกว่ายิ่งกว่ากรณีสจลอีกนะฮะลาดกระบังอีกนะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ซึ่ง ใช่ ต้องติดตามกันนะคะเรื่องนี้ ซึ่งหลังจากได้มีภาพนี้โพสต์ออกไป คือเขาบอกว่าตอนไปถ่ายภาพเนี่ยเจ้าหน้าที่ห้ามด้วยซ้ำว่าห้ามถ่ายภาพจากมุมสูง เพราะว่าเห็นข้างล่างเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่โล่งเตียนไปหมดเลย ดร.ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ค่ะ รองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็ได้โพสต์ Facebook นะคะเป็นจดหมายเปิดผนึก 6 ข้อ เรียกร้องให้มีการจัดระเบียบอุทยานทางทะเลนะคะ แล้วก็เผยภาพความเสียหายของแนวปะการังหมู่เกาะตาชัยแล้วก็หมู่เกาะซิมิลันด้วย ให้ข้อความว่านะคะ ผมได้แนบภาพความพินาศย่อยยับของแนวปะการังที่หมู่เกาะตาชัยและหมู่เกาะซิมิลัน ที่เพื่อนๆกรุณาถ่ายภาพไว้ เพื่อเป็นหลักฐานประกอบจดหมายฉบับนี้ด้วย ใจความหลักๆเนี่ยก็คือประมาณว่าอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่ประเทศไทยปัจจุบันนี้นะคะ ได้รับความเสียหายมากมายเลยทีเดียวไม่ใช่เฉพาะที่เกาะตาชัยเท่านั้น หมู่เกาะสุราษฎร์เอ่ยหมู่เกาะทางใต้เอ่ยนะคะนี่ภาพที่เห็นจากมุมสูงภาพที่เป็นประเด็นขึ้นมานะคะ ก็เรียกได้ว่าต้องการเรียกร้องให้มีการอนุรักษ์อันดามันให้เป็นเขตมรดกโลกนะคะพยายามผลักดันให้โครงการนี้ผ่านนั่นเองนะคะก็เป็นการเอาใจช่วยด้วยแล้วกันตอนนี้เนี่ยยอดวิวของข่าวนี้นะคะอยู่ที่ 349,754 ครั้ง แชร์ไปกว่า 42,100 ครั้งนะคะยังไงก็ผลักดันเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นด้วยแล้วกันและที่สำคัญอนุรักษ์ ธรรมชาติด้วยนักท่องเที่ยวอย่างเรานะคะอย่าไปทำลายธรรมชาติโดยที่ไม่จำเป็น
โอ
ค่ะข้อ้เสนอของอาจารย์ธร6ข้อน่าสนใจนะคะ
ครับ
ค่ะ
ข้อแรกอย่างที่น้องเฟื่องบอกไว้ก็คืออยากจะให้อันดามันเป็นเขตมรดกโลก
อืม
ค่ะ
ข้อเสนอที่2บอกว่าอยากจะให้มีการยกระดับเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนมีการจัดสัมมนาในวงกว้างเพื่อให้ผู้มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์ช่วยกันแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้
ครับ
ข้อเสนอที่3ก็คือเสนอให้อุทยานแห่งชาติทางทะเลกระทำตามแผนแม่บทตลอดจนการวิจัยต่างๆด้วยการอนุรักษ์พื้นที่ที่ซึ่งสมควรอนุรักษ์ลดหรือหยุดการท่องเที่ยวที่ไม่เป็นไปตามแผนอย่างเร่งด่วน
อืม
ข้อเสนอต่อไปนะคะอยากให้มีการปรับปรุงการตรวจสอบและควบคุมการกระทำความผิดในเขตอุทยานแห่งชาติทางทะเล มีข้อเสนอให้มีการปรับปรุงการบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติทางทะเล ให้ผู้มีความรู้ความสามารถเข้ามามีบทบาทในการดูแล และนอกจากนี้ก็ยังเสนอให้มีการตรวจสอบกิจกรรมทางการท่องเที่ยว และการบริการในเขตอุทยานแห่งชาติทางทะเลด้วย เพื่อป้องกันเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน
ครับ
แล้วก็ให้ดูแลเรื่องของการจัดระเบียบการท่องเที่ยวให้อย่างเหมาะสม ไม่ใช่เปิดกว้างท่องเที่ยวกันจนมากเกินไป แล้วก็จนทำให้ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติทางทะเลนะคะ
จะได้เป็นการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมาเนี่ยประเทศไทยการท่องเที่ยวแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็น
ฮะ
จุดผลักดันเศรษฐกิจหลักนะคะยังไงก็ฝากถึงทุกคนด้วยนะ
ครับ
ทั้งหมดนี้
คะอนุรักษ์